สวัสดีครับ พบกับ Bass Trick นะครับ เรียนรู้ง่ายๆ ภายใน 3 นาทีนะครับ วันนี้พี่มะหน่อยจะมาสอนสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นเบสนะครับ ผู้ที่หัดเริ่มเล่นเบสเบื้องต้นนะฮะ วันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องคอร์ดในคีย์ C Major Scale นะครับ ก่อนอื่นนั้น อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังและ Subscribe ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มุมขวาบนนี้นะครับ ขอบคุณครับโอเค มาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราควรวาง position ของนิ้วให้เป็นแต่ละ fret อย่างนี้นะครับ ทาง major เราจะเริ่มจากนิ้วกลางทาง minor เราจะเริ่มจากนิ้วชี้นะครับ มาคอร์ด C นะครับ C D E F G A B C ไล่ขึ้นด้วยนะครับ C B A G F E D C ทาง minor เริ่มนิ้วชี้นะครับ คือ D minor D E F G A B C D ไล่ขึ้นนะครับ D C B A G F E D ต่อมา E minor นะครับ E F G A B C D E E D C B A G F E นะครับ ต่อมา <coughs> F major นะครับ F G A B C D E F นะครับ ไล่ลงไล่ขึ้นนะครับ F E D C B A G F ต่อมาคอร์ด 5 นะครับ คอร์ด G G A B C D E F G นะครับ G F E D C B A G นะครับ ต่อมา A minor ครับ A B C D E F G A ไล่ขึ้นนะครับ A G โทษทีครับ A G F E D C B A ต่อมาคอร์ด 7 นะครับ คอร์ด B minor นะครับ B C D E F G A B นะครับ ไล่ขึ้นนะครับ B A G F E D C B จบที่ตัวมันเองนะครับ คือ C major นะฮะ C D E F G A B C นะครับ C B A G F E D C โอเค อย่าลืมไปฝึก และท่องจำให้ได้นะครับ